นะครับ พวกควบคุมแคลเซียมกับฟอสเฟตตัวนี้เรามาดูฮอร์โมนกลุ่มที่ 4 กัน ยังมีที่น่าสนใจอีกเยอะนะครับในเรื่องนี้ฮอร์โมนควบคุมโซเดียมโพแทสเซียมกับคลอไรด์ไอออน นะ ฮอร์โมนนี้มีตัวเดียวครับควบคุมคือแอลโดสเตอโรน หลั่งจาก adrenal cortex นะครับฮอร์โมนตัวนี้จะกระตุ้นการดูดโซเดียมไอออนกลับคืนที่ท่อหน่วยไตตอนปลาย ถ้าขาดแอลโดสเตอโรนต้องสูญเสียโซเดียมไอออนไปกับปัสสาวะใช่ไหมครับ ดูดไม่ได้ใช่ไหมเราเรียกการเกิดโรคว่าเบาเค็ม เพราะเบาเค็มเกิดจากการขาดแอลโดสเตอโรนเบาหวานเกิดจากการขาด อินซูลินถ้าเบาจืดเกิดจากการขาด ADH ไงควบคุมน้ำสามเบาเบาจืดเบาเค็มเบาหวานเป็นสามเบาพร้อมกันได้ไหม ไม่ได้ครับเพราะมันมาจากคนละเหตุกันถ้าเป็นก็ตายก่อนคนอื่นเลยนะครับเพราะหนักๆทั้งนั้นเบาหวานเบาเค็มนี่ก็หนักเหมือนกันเพราะตัวนี้ก็เป็นต่อมไร้ท่อที่จำเป็นต่อชีวิตอันต่อไปหน้าที่ของตัวนี้คือยับยั้งการดูดโพแทสเซียมไอออนและคลอไรด์ไอออนกลับที่ท่อหน่วยไตตอนปลาย ตัวนี้ก็สำคัญนะครับโพแทสเซียมไอออนเพราะเกี่ยวข้องการทำงานของระบบประสาทด้วยนะครับตัวนี้สำคัญ นะโอเคนะกลุ่มที่5ครับฮอร์โมนควบคุมปริมาณน้ำ ก็คือฮอร์โมน ADH Anti Diuretic Hormone หรือวาโซเพรสซิน ฮอร์โมนนี้สร้างจากไหนครับ Neurosecretory cell ในไฮโปทาลามัส แล้วลำเลียงมากับใยแอกซอนของเซลล์นี้แหละมาเก็บไว้ที่ต่อมใต้สมองส่วนท้าย แล้วหลั่งออกไปกับกระแสโลหิตไปยังอวัยวะเป้าหมายถูกไหมโดยฮอร์โมนตัวนี้จะเพิ่มการดูดน้ำกลับคืนที่ท่อหน่วยไตตอนปลายมากที่สุดนะครับโดยการหลั่ง ADH นั้นนักเรียนครับมันขึ้นกับอะไรรู้เปล่าปริมาณน้ำครับโดยถ้าร่างกายขาดน้ำจะกระตุ้นการหลั่ง ADH ออกมามาก เกิดการดูดน้ำมากถูกไหม ปัสสาวะก็เป็นไง น้อยแต่ถ้าร่างกายมีน้ำมาก ต้องเก็บน้ำไว้ไหมไม่ต้องก็ยับยั้งการหลั่ง ADH คือ ADH หลั่งมาน้อยการดูดน้ำกลับคืนก็น้อยปัสสาวะก็เป็นไงมาก โอเคอันนี้คือฮอร์โมนควบคุมน้ำนะครับอันที่6นะครับฮอร์โมนควบคุมสีตัว เรามาดูล่ะใครขาวใครดำเนี่ย ขึ้นกับฮอร์โมนกลุ่มนี้ฮอร์โมนควบคุมสีตัว จะมี2กลุ่มครับ1 MSH ย่อเป็นสากลเลยนะครับข้อสอบก็จะออกย่ออย่างนี้เลย Melanocyte Stimulating Hormone จากต่อมใต้สมองส่วนกลางครับ ตัวนี้จะทำให้สีตัวเข้ม เพราะคนที่ผิวเข้มผิวคล้ำจะมีฮอร์โมน MSH ในเลือดสูง อย่างเช่นนิโกรเนี่ย MSH ในเลือดสูงมาก 2 เมลาโทนินนะครับเมลาโทนินตัวนี้จากต่อมไพเนียลครับ จะทำให้สีตัวเป็นไง จางทำให้สีตัวจางเพราะคนผิวขาวน่าจะมีเมลาโทนินเยอะนะครับเยอะ แต่จะสร้างตัวนี้มากหรือน้อยขึ้นกับยีนนะครับ ยีนเป็นตัวควบคุมการสร้างฮอร์โมนเหล่านี้เข้าใจยัง มาจากการควบคุมของยีนอีกครั้งหนึ่งเรามาดูกลไกการควบคุมฮอร์โมนสีตัวดูนะครับ ดูนะครับ ดูกบตัวนี้สีจาง สีจางกบเป็นสัตว์เลือดเย็นนะครับ สีจางก็เพราะว่าฮอร์โมนเมลาโทนินเนี่ยทำให้เมลานินเนี่ยมันรวมตัวกัน ทำให้เมลานินไม่กระจายไปทั่วไซโตพลาซึม สีตัวเขาก็จาง แต่ถ้ากบอยู่ในที่มืด นะครับหรือน้ำใสๆให้กลมกลืนเข้าเนี่ย จะมีการหลั่งฮอร์โมน MSH ออกมามาก ทำให้เมลานินกระจายไปทั่วไซโตพลาซึม สีก็เลยเป็นไงครับเข้ม เห็นไหมสีตัวเข้ม อันนี้การเปลี่ยนสีตัวฉับพลันเช่นนี้เกิดได้เฉพาะสัตว์เลือดเย็นนะเช่นสัตว์เลื้อยคลานสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกแต่เราเปลี่ยนได้ทันทีไหมไม่เราเปลี่ยนไม่ได้เลยนะครับของเราถาวรตามพันธุกรรมของเราเปลี่ยนไม่ได้การเปลี่ยนสีตัวเช่นนี้เกิดเฉพาะกับสัตว์เลือดเย็นโอเค เกิดกับสัตว์เลือดเย็นเท่านั้นนะครับ ฮอร์โมนกลุ่มต่อไปฮอร์โมนควบคุมการเติบโตทางเพศ อันนี้ออกข้อสอบบ่อย นะครับออกข้อสอบบ่อย ฮอร์โมนกลุ่มหนึ่งคือ FSH Follicle Stimulating Hormone กับ LH Luteinizing Hormone ฮอร์โมนทั้งสองนี้สร้างจากต่อมใต้สมองส่วนหน้า จะกระตุ้นการเติบโตทางเพศเพราะกระตุ้นการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ทั้งในเพศชายและเพศหญิงครับ กระตุ้นการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ทั้งในเพศชายและเพศหญิง โดย FSH LH กระตุ้นการสร้างและสุดท้าย LH กระตุ้นการเติบโตด้วย นะครับการเติบโตสุดท้าย กลุ่มที่2คือเมลาโทนินจากต่อมไพเนียลตัวนี้จะยับยั้งการเติบโตทางเพศ ยับยั้งการเติบโตทางเพศ คือยับยั้งการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ตรงข้ามกับ FSH กับ LH นะครับ ทีนี้ทำไมเขาเรียนรู้ว่าฮอร์โมนสองกลุ่มนี้ทำงานตรงข้ามกัน เขามีการทดลองครับในหนู โดยถ้าหนูถูกขังไว้ในที่มืด ปรากฏว่าต่อมไพเนียลของหนูนี่เติบโตดีมาก มันก็หลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินออกมาเยอะ ฮอร์โมนนี้ไป ยับยั้งต่อมใต้สมองส่วนหน้า ทำให้ FSH กับ LH ของหนู น้อยลง รังไข่หนูเป็นไงครับไม่เติบโต หนูร้องลั่นเลยขังหนูในที่มืดเห็นไหมรังไข่หนูเหี่ยวแล้ว ไม่เติบโตถูกไหม เพราะนักเรียนเลี้ยงหนูขังให้อยู่ในที่มืดตลอดได้ไหม ไม่ได้หนูจะไม่มีการเติบโตทางเพศไม่ผสมพันธุ์ไม่เกิดลูก แต่ในทางตรงกันข้ามนักเรียนดูการทดลองอีกอันหนึ่งถ้าให้หนูได้รับแสง ปรากฏว่าไพเนียลแกลนด์ของหนูเนี่ยไม่เติบโตครับ มันก็ลดการหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินถูกไหม ถูกไหม มันก็ทำให้ต่อมใต้สมองส่วนหน้าเป็นไงเติบโตดีเพิ่มการหลั่งฮอร์โมน FSH กับ LH มากกระตุ้นการเติบโตของรังไข่ หนูเป็นไงครับพอได้รับแสง หนูดีใจเห็นไหมหนูเป็นสาวแล้วอย่างเงี้ย รังไข่เติบโตเข้าใจไหมครับ อันนี้คือการทดลองในหนู ในคนเป็นเช่นนั้นไหม ได้รับแสงรังไข่เติบโตกลางคืนรังไข่ ไม่เติบโตเป็นอย่างนั้นไหมไม่ สังเกตไหมคนไทยเราแต่งงานกันมากตอนหน้าไหนครับ หน้าหนาวไม่ใช่หน้ามืดนะครับแต่งงานกันมากตอนหน้าหนาวคือช่วงฤดูหนาวซึ่งแสงเป็นไง น้อยทำไมแต่งงานกันเยอะล่ะ ทำไมไม่แต่งงานตรงช่วงเมษาเยอะ แสงเข้ม ไม่มีเลยนะใครแต่งเมษานี่ไม่มีเลย ทำไมไม่เป็นอย่างนี้เขาบอกว่าคนในเอเชียฤดูกาลแตกต่างกันไม่เด่นชัดครับ แสงไม่มีผลต่อการเติบโตทางเพศแต่ถ้าผู้หญิงเอสกิโมครับอยู่ขั้วโลกฤดูหนาวนี่มันมืดยาวนานมาก นะครับยาวนานมากทำให้รังไข่ของผู้หญิงเอสกิโมนี่ไม่เติบโต ผู้หญิงเอสกิโมนี่จะไม่สนใจเรื่องของการแต่งงานไม่ค่อยตั้งครรภ์ในช่วงฤดูหนาวก้มหน้าก้มตาเก็บน้ำแข็งอย่างเดียวที่ขั้วโลกนะครับ แต่ช่วงฤดูใบไม้ผลิครับแสงเยอะ ผู้หญิงเอสกิโมเนี่ยจะมีอาการมีการตั้งครรภ์มีการแต่งงานเยอะเพราะรังไข่เขาเติบโต เข้าใจไหมครับสอดคล้องกับเรื่องนี้โดยตรง เรามามองนกประเภทหนึ่งที่อพยพมาที่บ้านเรา ถูกไหมครับช่วงหน้าหนาว เช่นนกนางแอ่นอพยพจากไหนครับ จีนไซบีเรียมาเพราะช่วงนั้นมันหนาวเย็นมากเขาไม่เติบโตทางเพศเขาต้องอพยพมาประเทศไทยนกปากห่างเหมือนกันที่วัดไผ่ล้อมนี่เพื่อมารับแสง ทำให้รังไข่ของนกเป็นไงครับเติบโตเกิดการผสมพันธุ์บินกลับไปวางไข่ที่ประเทศนั้นๆเมื่อเข้าสู่ฤดูอะไรพอดีใบไม้ผลิเข้าใจไหมครับนี่แหละสาเหตุว่าทำไมนกอพยพเพราะมารับแสงที่ประเทศไทยเพราะบ้านเขาเป็นช่วงหน้าหนาวการเติบโตทางเพศเขาเกิดไม่ได้เข้าใจยัง นี่เป็นสาเหตุทางสรีรวิทยาโอเคนะครับมาดูฮอร์โมนตัวหนึ่งสำคัญมากตัวนี้ออกข้อสอบเกือบทุกปี นะครับคือฮอร์โมนควบคุมรอบเดือน รอบเดือนก็ของผู้หญิงอยู่แล้วไม่ต้องพูดเพราะผู้ชายเราไม่มีรอบเดือนนะครับ เราเรียก menstrual cycle นะครับโดยจะมีฮอร์โมนอยู่4กลุ่มควบคุมรอบเดือน 1 FSH จากต่อมใต้สมองส่วนหน้า ฮอร์โมนนี้จะกระตุ้นการสร้างและการเจริญเติบโตของรังไข่ เติมรังไข่นิดหนึ่งนะครับ อันที่2ฮอร์โมน LH จากต่อมใต้สมองส่วนหน้าเหมือนกันกระตุ้นให้ไข่เติบโตเต็มที่และกระตุ้นการตกไข่ครับ กระตุ้นการตกไข่ อันที่3ครับเอสโตรเจนอันนี้พิมพ์เกินมานิดหนึ่งตัว P ไม่มีนะครับเอสโตรเจนจาก Graafian follicle ในรังไข่ ตัวนี้จะกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมน LH ตัวนี้นะครับกระตุ้นการหลั่ง LH ตัวนี้จากต่อมใต้สมองส่วนหน้า และตัวที่4โปรเกสเตอโรนครับจาก corpus luteum corpus luteum ก็คือเนื้อเยื่อในรังไข่ที่เปลี่ยนแปลงมาจาก Graafian follicle หลังตกไข่ ฮอร์โมนนี้จะควบคุมการตั้งครรภ์ครับ และกระตุ้นการหนาตัวของเยื่อบุผนังมดลูกในรอบเดือนด้วย4ตัวนี้นะครับนี่สำคัญมาก นะสำคัญมาก นะ โอเคนะทีนี้เรามาดูไดอะแกรมอันนี้ ข้อสอบจะออกตามนี้มากๆเลย นะครับนอกจากใช้สอบเข้ามหาลัยนะปริญญาตรีก็ใช้ได้แม้แต่บางทีสอบเข้าปริญญาโทที่มหาลัยของครูครูก็ออกข้อสอบให้อธิบายการทำงานของฮอร์โมนควบคุมรอบเดือน เชื่อไหมไม่มีใครทำได้เลย นะเพราะพื้นฐานไม่ดีถือว่าพื้นฐานไม่ดีนะครับเรื่องนี้สำคัญเรามาดูวันในรอบเดือนครับอันนี้เป็นไดอะแกรมที่ครูดีไซน์เองนะครับว่าวันสำคัญในรอบเดือน28วันใช่ไหมครับรอบเดือนหนึ่ง วันใดก็ตาม เป็นวันแรกของการมีประจำเดือน ถูกไหมครับให้นับว่าวันนั้นเป็นวันที่หนึ่งของรอบเดือนของผู้หญิงคนนั้นนะครับ โอเค ผู้หญิงจะมีประจำเดือนนานกี่วันครับ5 วัน ช่วงมีประจำเดือน 5 วัน เราเรียกว่ามีเมนนั่นเอง menses ตัวนี้นะครับ มีประจำเดือน 5 วัน ช่วงนี้นักเรียนครับ จะมีระดับเอสโตรเจนต่ำสุดครับ อันนี้ออกข้อสอบเข้ามหาลัยมาแล้ว ช่วงมีประจำเดือนฮอร์โมนใดต่ำสุดเอสโตรเจนครับ และอีกฮอร์โมนตัวหนึ่งซึ่งต่ำสุดควบคู่กัน คือโปรเกสเตอโรน และต่ำสุดยาวนานถึงวันที่ 9 เลย 1 ถึง 9 นี้เคยออกข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยมาแล้ว โปรเกสเตอโรนต่ำสุดในช่วงวันที่เท่าไหร่ 1 ถึง 9 ครับ 1 ถึง 9 นะ 1 ถึง 5 จะมีทั้งเอสโตรเจนกับโปรเกสเตอโรน 1 ถึง 9 เป็นโปรเกสเตอโรนตัวเดียว และในวันที่ 12 13 ของรอบเดือนนะครับ 12 13 ของรอบเดือน จะมีระดับเอสโตรเจนจาก Graafian follicle สูงสุดครับ สูงสุด ฮอร์โมนตัวนี้แหละครับ จะไปกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมน LH จากต่อมใต้สมองส่วนหน้า ให้ต่อมใต้สมองส่วนหน้าหลั่ง LH ออกมาสูงสุด ก่อนวันที่ 14 เล็กน้อย ต่อเนื่องมาถึงวันที่ 14 ด้วย เพื่อกระตุ้นให้ไข่เติบโตเต็มที่และกระตุ้นการตกไข่ด้วย การตกไข่จึงเกิดในวันที่ 14 ของรอบเดือน ovulation 14 นะครับ LH สูงสุดด้วยในวันนี้ ถ้าไข่ถูกปฏิสนธิในวันที่ 14 ของรอบเดือนนั้น จะได้ตัวอ่อนคือไซโกต ไซโกตจะแบ่งตัวต่อเนื่องจนอายุได้ 7 วัน ฟังให้ดีนะ ตกไข่วันที่ 14 ปฏิสนธิแบ่งตัวต่อเนื่องจนอายุ 7 วัน ก็คือ 14 บวก 7 เป็นวันที่เท่าไหร่ของรอบเดือน 21 ของรอบเดือน ตัวอ่อนนั้นเราจะเรียกว่าบลาสโตซิส เขาจะมาฝังตัวที่เยื่อบุผนังมดลูก ต้องฝังตัววันที่ 21 เป๊ะเลยนะครับ มาก่อนไม่ได้ มาช้าก็ไม่ได้ ต้อง on time เป๊ะเลย เพราะการตั้งครรภ์ไม่ง่ายนะครับ ต้องเป๊ะเลย 21 เป็นวันฝังตัวของ embryo เราเรียก implantation ซึ่งวันนี้นักเรียนทราบไหม เป็นวันที่เยื่อบุผนังมดลูกชั้นในหนาตัวมาก